Hello everyone, my name is Unada Buleto. I'm studying in ปฐมฝ่า a สลด at Anuban r o y School Unit 5บอที่5 Unit 5บที่5 h e l l our planet ช่วยดาวขอของพวกเรา h e l l our planet ช่วยดาวขอของพวกเรา What animal can you see คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many car are there in the picture มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ นี่แท็กซี่ on t h e s t r e e t มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in our white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้ายหยุดรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวดแคนกระป๋อง g a สแก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติกและบีดขยะบินถังขยะ Recycle แปลรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้สามว,วีเดมพวกเราอ่นพวกมัน We write on t h i s พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ We put and bit in them. พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass. พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and other drink in them. เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่นๆในพวกมัน They are from the market. พวกมันมาจากตลาด We put our shopping in them. พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal. พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink. พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม r e c y c l e gas bottle ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ r e use plastic b a g ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในถังขยะ Recycle newspaper แปลรูปหนังสือพิมพ์นํามาใช้ใหม่ Recycle can แปลรูปกระป๋องนํามาใช้ใหม่ Write on two side of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water ประหยัดน้ํา May recycle c a t bottle and can เมแปลรูปขวดแก้วและกระป๋องนํามาใช้ใหม่ What do you do to help our planet คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle gas bottle ฉันแปลรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put r u b b i s in the bin ฉันใส่ขยะในถังขยะ b a t อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดสวิตช์อันปลักถอดปากแผนพืช Cut down ตัดทอนตัดตัด,ตดทิ้ง Dirty สกปก Clean สะอาอออด Clean your teeth but turn off the tap ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ Have a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Recycle paper ป a รูปก,กระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่ Unplug the TV ถอดปลั๊กทีวี Switch off light ปิดไฟ Don't d ด w n tree อย่าตัดต้นไม้ Ask and answer w i t h your part n e r ถามและตอบกับคู่ของคุณ Don't throw away รับบิดอย่าทิ้งขยะ Save plastic bag ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Don't throw away can อย่าทิ้งกระป๋อง Turn off light ปิดไฟ n ท tree ปลูกพืช Recycle Paper กระดาษ recycle you can save the forest คุณสามารถช่วยป่า it m a k e your school dirty มันทำให้โรงเรียนของคุณสกรปรก you can save electricity คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า They m a k e the air clean มันทำให้อากาศสะอาด you can reuse them สามารถใช้ซ้ำได้ don't throw away rubbish because it makes your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกรปรก My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help the planet ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle g a s b o t t l e นฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw a bit in the bin ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to write on both side s of paper ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า When I clean my teeth เมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to turn off the tap ฉันจะปิดกองน้ำ I'm going to save water ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle c a n ฉันจะแปลรูปก,กระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do คุณกำลังจะทำอะไร Ka คา s some small thing at home to help our planet คาร์ทำบางสิ่งบางอย่างที่บ้านเพื่อช่วยโลกเรา He switch off light when he leave the room เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not leave the fridge open and he always unplugs TV and computer เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He k n o w that when they are on standby they also use some electricity. เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อมพวกเขาก็ใช้ไฟฟ้า He also turn off the tap when he is not using water. เขาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ He has a shower not a bath. เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ He remember to reuse things too. เขาจำได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆกลับมาใช้ใหม่ด้วย He used gas s อท t t l แ and plastic b a บ็ a g a เกเขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติกําำอีกครั้ง6% of the Earth's surface is rainforest 6%ของโลกคือป่าฝน Rainforest are very important to our planet ป่าฝนสำคัญมากๆสำหรับโลกของเรา They are home to l o t of animals เป็นบ้านของสัตว์ต่างๆมากมาย Monkey, snake, and bird and butterfly live in rainforest. ลิงงูมนกผีเสื้อต่างอาศัยอยู่ในป่าฝน Lot of food come from rainforest. อาหารมากมายมาจากป่าฝน Some examples are chocolate, coffee, and banana. ตัวอย่างเช่นช็อกโกแลตกาแฟและกล้วย Things we use every day, like right paper and some medicine, also come from rainforest. สิ่งต่างๆที่พวกเราใช้ทุกๆวันเช่นกระดาษและยาต่างๆก็มาจากป่าฝน Rainforest h e l p to make the air clean too ป่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We all need r a i n f o r e s t but some people are cutting down trees in the r a i n f o r e s t พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝนแต่คนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ We should save our rainforest. พวกเราควรจะอนุรักษ์รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in l a t d n but we do not like it. แต่พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตันแต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not our a v e r i c e town. มันไม่ใช่เมืองที่ดีนะัก e r e i s a lot of r u h in the street and in the park because we do not put it in the bin. มีขยะมากมายบนถนนและในส่วนสาธารณะเพราะว่าพวกเราไม่ใส่ขยะในถังขยะ We do not save water and in summer we sometimes have no water in our house. s พวกเราไม่ประหยัดน้ำและรู้ดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant trees and it is always hot. พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด We do not recycle paper, g a s or can because there are no recycling bin. พวกเราไม่ได้แปลรูปกระดาษแก้วและกระป๋องเพราะว่าไม่มีถังขยะสำหรับรีไซเคิล And near the town there is a big mountain of rubbish. และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It is getting bigger every day มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน But now we are going to be green. We are going to make it nicer. แต่ขาะนี้เมืองพวกเราจะเป็นสีเขียวพวกเราจะทำให้เลยตันดีขึ้นบ๊ดบาย